ในลาวความจริงให้เราฟังทั้งหมดที่ล้านแจ้งมัด คือความจริงก็คือว่า ไอ้มีใจเนี่ยเป็นคนขับแพมาชนเรือทำไมน้องหญิงตกลงสู่ท้องทะเลครับ ไม่ใช่ครับ เรือมาชนแพไม่ใช่แพชนเรือ แพชนเรือเรือชนแพแพชนเรือเรือชนแพไม่อย่าเที่ยงกัน เราถือว่าเรื่องนี้มีพยานนายนุยนายเถงและนายโต้อยู่ในเหตุการณ์ นายนุยเห็นเหตุการณ์ไหมเห็นเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ในขณะที่กำลังเกิดอุบัติเหตุผมเป็นนายท้ายเรือ นายเถงเห็นเหตุการณ์ไหมเห็นเหตุการณ์ครับในขณะเกิดอุบัติเหตุผมเป็นกัปตันเรือ นายโต้เห็นเหตุการณ์ไหม ไม่เห็นเหตุการณ์ครับโยนายเมากัญชารับอยู่กับ สมแล้วเป็นเด็กอนุทินมึงฮะ ถ้าวันนั้นตอบมาตามความจริงนะ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรือชนแพหรือแพชนเรือ ไม่ต้องถามใครครับเลยลุงเหตุการณ์ครั้งนี้มันแพชนเรือชัดๆเรือชนแพแพชนเรือเรือชนแพวายุทธ นายนุยตอบมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรือชนแพหรือแพชนเรือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์เรือชนแพไอ้บ้า พี่นุ้ยตอบอย่างนี้ทำไมอ่ะ ทำไมพี่นุ้ยตอบตรงกันข้ามกับผมทำไมพี่นุ้ยไม่ตอบให้เหมือนผมทำไมพี่นุ้ยตอบตรงกันข้ามกับผมแสดงว่าผมย้ายพรรคแล้วครับ จากเพื่อไทยผมกลับไปโย กับรวมไทยสร้างชาติ ถึงแม้ว่าผมเคยอภิปรายในสภา ชวนบิ๊กตู่ไปยิงกันที่ วัดพระแก้วแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้ว ไม่ทราบคุณเป็นใครเนี่ยผมคือสสจรัญจากอุตรดิตถ์โอ้ แหม พี่นุ้ยตอบดีๆนะ พี่นุ้ยอย่าลืมว่าผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่นุ้ยนะฟังนะฟังนะผมเนี่ย เป็นเจ้านายของพี่นุ้ยเป็นผู้กำหนดกำหนดคุณกำหนดโทษ ถ้าพี่นุ้ยตอบตรงข้ามผมเป็นศัตรูผม ผมสั่งประหารชีวิตพี่นุ้ยได้ ถ้าผมสั่งประหารชีวิตพี่นุ้ยพี่นุ้ยจะต้องตายผมถามคำเดียว พี่นุ้ยกลัวไหมกับความตายคนอย่างพี่ไม่เคยกลัวความตาย พี่ขออย่างเดียว ขออะไรขอให้มีชีวิตอยู่อ้าว มันแหงเดียวกันแหละ ว่ายังไงพี่เท่ง ตอบไปดีนะเลขาธิการพรรค หัวหน้าพรรคยืนยันชัดเจนแล้ว ในฐานะที่เป็นเลขาธิการพรรคหัวหน้าพรรคเป็นยังไงผมเป็นอย่างนั้นด้วย แล้ว พี่โถว่าไง ในในฐานะสมาชิกพรรคไม่สามารถให้ความเห็นได้เออ พวกเราทีมเดียวกัน แสดงว่าพวกนี้มันพวกเดียวครับเจ็ดลุง พวกนี้มันคือพวกเดียวกันแล้วมันก็เป็นผู้ที่ สมรู้ร่วมคิด เอาละถ้าบันนั้นลุงรู้แล้ว เดี๋ยวลุงจะตัดสินคดีนี้โดยตัวของลุงเองเติมไปพักผ่อนก่อนล้านแจงหมัดกราบทูลลาเจ็ดลุงฮะ ฮะไปอยู่ในเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะก็ตัดสินคดีโดยตัวของเราเอง ฮะข้ามาอยู่ในเรียบร้อย แต่เกล้ากระหม่อมขอคัดค้านครับ เกล้ากระหม่อมถูกใส่ร้าย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ เรือชนแพไม่ใช่แพชนเรืออันแล้วกับเราก็เห็นอยู่ นะ มึงแรงมั่งเดียวเป็นควินอ๋อ เฮ้ยไม่รู้ โนมแบมแบมอดข้าวอยู่โนมมึงแรงมั่งได้เป็นควินเนาะ หัวเปลือจะหน้าต้นกูไม่รู้เว้ย กูไม่มัวแล้ว นู่กูตากูตากูเป็นตาหน้าต้นกูเปลี่ยนชื่อแล้วกูไม่อยู่แล้วโซยอาจารย์จะเริ่มใจด่ายี่ตายองเลยเนาะ นั้นเราขอประกาศแล้วเราขอตัดสินนะ อะไรนะ เราขอตัดสินราชานี่บอกจะตัดสินกูเล่งกลางเลย เล่งตายอยู่แหลกเดียวเนี่ย ที่ตัดสินได้มาเราไม่มีความผิดนะ เราจะก็ตัดสินแล้วว่าทูเนี่ยคือนายมีใจ นายนุ้ยนายเทงและนายโต มีความผิดทำให้ลูกเจ้าของเราเกือบจะเสียชีวิต เราก็ตัดสินในประหารชีวิตทั้งสี่คนในวันพรุ่งนี้เวลาเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปใช่โย่ใช่โย่ใช่โย่ มึงโง่ขึ้นเฉย ในที่สุดความฝันกูก็เป็นความจริง ความฝันเลยความฝันที่จะหนีเจ้านี้ไปตลอดชีวิตโอ้ เห็นไหมกูตายเลยมันเจียวเบี้ยจากเคยนี่ โอ้ เดี๋ยว กูจะร้องเพื่อ Happy Birthday ไอ้เต็งหมดจิตจิตร่างกันอยู่นี่กู หนูก็ให้เค้กวันเกิดมาขอบคุณครับ เจ้าของวันเกิดชื่ออะไรอ่ะ อ๋อไม่รู้ชื่อ ชื่อตุ๊กกันเนาะ ฮะ ชื่อนกเออ อ๋อชื่อนกชื่อนก เอาก่อนที่จะทุกประหารชีวิตเราอนุญาตให้ร้องเพลง เออกูใจตึงพอ เออ นะ แล้วจ้องพิษคนไปจ้องมือคีย์บอร์ดไม่ใช่กินเป็นแค่นั้น เอาลองอวยพรให้น้องนุกอิดเอา อ๋อชื่อนุ่มเฮ้นุ่มนุ่มเดี๋ยวกูขึ้นเองไปเล่นเป็นไม้บนนี้ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ให้น้องนุ่มจงมีแต่ความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาสุขภาพแข็งแรง แต่ถ้าอยากจะให้พ้น โศกพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นความเศร้า ให้น้องนุชจะดอกไอ้น้องนุ่มจะดอกเคราะห์กับนั่งลุงจักหนึ่งพันบาทอ๋อ แหมม นั่งเปรตเรื่อยคออีตายโหง โอ้ดูทำตาจริงงั้น มึงแลที่มีความเกินไว้ยังน้องนุ่มหรือยัง อะสมุยเอนจอย อ๋อ เป็นได้สมุยเอนจอยนี่ เออคอยบอกต่อเจ้าก็ได้อ๋อ ไม่รู้เลยมึงกันดิ เอาปนี้ นายทหารเข้ามานี่ เดี๋ยวจงพาบุคคลนายทหารเข้ามานี่ก่อนเข้ามานี่ก่อนเข้ามานี่นายทหาร จงพาบุคคลดังที่คนไปกั้งไว้ในกุกล่วงนะ แล้วก็ เขาอยากกินได้ก็กินเต็มที่คืนนี้แต่ต่อเช้าเวลาเก้าโมงเช้า พาไปประหารชีวิตเข้าใจไหม เข้าใจแล้วก็เรียนเออไปแล้วตาบันนั้น โอว่านายตานนำมาถึง โอว่าถึงกุกกลาง โอว่านายทหารนำมาถึงจึงคุกข้างที่ใต้วังกังเอาว่า แล้วว่าไม่ไอ้นี้ ปฏิบัติตามคำสั่งจาบุรีถ้าลบนี้คงต้องตาย แล้วว่าไว้ชีวะ ให้ลา นี่โบลูทางมองโบลูทางมองสื่อไล่กันมั่งอ่ะ ฮะ โบลูสื่อไล่วะ แล้วใจไม่แรงไงหน่อย แรงไรกูมวยตายโอ่งเนี่ยนี่ นี่เคยลาวนายทหารนี่ กูว่าหน้าคนจีน ให้ลาว่าไปคงจริงเลย นี่บ่รู้สึกอะไรกันมั้งอ่ะ มันตามว่ามึงกันจือเลยอ๋อ ผมจือนู่นนู่นครับให้ลารู้ชื่อโลเลยอ่ะ ไม่รู้โลเลยไหนผมเจอนู่นนู่นนี่ ให้นั่นเลยโลเลยโลเลย นี่เจอเอ่อโลเลยนะครับ โลเลยก็โลเลยตามใจแม่มนะ โลเลยฮ่าฮ่าว้า เลยเว้ย แล้วคงนู่นคงนู่นซื้อไรอ่ะคงนู่นอ่ะ เออผมมันเนอะฮันเล่ ถ้ากูตอบว่าติง กูว่าไม่ได้ ว่าชื่อไรอย่าคิดนั่งแล้วรู้ชื่อไรอ่ะผมชื่อถง ไอ้นี่ก็บาเยอะเลย มึงอันชื่อเตงปลอมด้วยชื่อตุง แล้วมึงบอกว่ามึงชื่อเตงอ่ะชื่อตงใจหลายเตง มึงไม่เข้าใจ การบอกชื่อเหมือนกับการเราชื่อเบอร์เลยหน่อยเออถ้าเราชื่อตัวตรงไล่หวนไม่ตกฮัดชื่อโตดเขามั่งเลยด้วย นี่บอกชื่อโตดเออ ลองเล่ไม่เน่ ให้ลาโดนลงบนรู้ชื่อได้อะคงคงนู้ชื่อไล่อะคงนั่งชื่อไล่ ว่าผมมันชื่อถงไอ้ลาบ่าวเทงเออ ก็เจ๋งตกโตดอย่างนี้แหม่ม เพราะมันชื่อโรโรย นะโรแล้วแล้วว่าโรโรยของกูกันอย่างโตอยู่แบบนั้น แล้วแล้วแล้วคงนัวคงนู้ชื่อไรอ่ะ ชื่อผมมันเสียงไม่อยากแต่ว่าถ้าเคยเด็กวิทย์ผมยิงอ่ะ ชื่อไรอ่ะ ชื่อโทให้ลาบ่าวเธอเห็นไหมพิษแต่กูนี่ บอกกับกูเดี๋ยวเลอะเลยเลอะเลย แล้วคงนู้เลยคงนู้ชื่อไรอ่ะ เออผมชื่อมีชัยครับอ๋อมีชัย โตไปเห็นไหมพิษแต่กูจริง นี่เดินเป็นคนจีนเนอะฮะว่าเป็นคนจริงเลยว่าชื่อเจ๊กชอง เป็นนายทหารอยู่เมืองนี้เลยว่ามีหน้าที่ผู้คุมเลยดูแลโบนักโทษเลยฮะ โอ้นี่เดินคนจีนจริงคนจริงเลยคนจริงนะว่าเกิดจากเมืองจีนนะ มันแหละกันโยเมืองจีนเกิดเมืองจีนนั่นแหละ นี่แหละแต่ภาษาจีนนั้นตึนแดงได้อยู่ โอ้ ว่าแรงได้เพลเลยภาษาจีนงั้น มันกินก็ว่าเรือภาษาจีนกินนะเจียเลย โอ้กินนี่เจียฮัลเล แต่ถ้ากินข้าวเจียปึ้ง โอ้ตึงกินเอ่อข้าวต้มเจียมวย กินน้ำชาเจียเปะ เหลือถ้ากินในร้านค้าสักสี่ห้าร้อยเราดูคุณเดินขึ้นมาเฉยๆไม่จ่ายตังค์ไอ้ยันเจียได้อะเจียตีนเลยเออจบกันแล้ว กันกินไม่จ่ายเวียก็เจียตีนนั่นแหละ นี่วันนี้พวกเรา เป็นนักโทษประหารดันโดแล้วนะแฮ่ว่ารู้แล้วเลยทีนี้มีคำสั่งจากองค์ราชาเลยว่าโบรู้จะกินไรอ่ะจะเจียไรบ่มาเลยว่าจะไปห้าคิงอ่ะฮะ วันนี้ได้เดินไปห้าเหล้ามา เออกินเหล้าว่ายอมใจ เพราะว่าเรามีชีวิตอยู่ก็ไม่ใจตึงต่อเดยเลยต่อเจ้าต้องโตพลาชีวิตเก้าหมุกเจ้า ตอนไปห้าเหล้ามานาได้มา เฮ้ไล่เลยแต่ว่าในวัดในวัดเว้งเขาห้ามกินเหล้านะ ถ้าเกิดใครไปกินเหล้านะไหนนั่งชักแก นี่นั่งที่โต๊ะเล่นทำฐานล็อกครึ่งแสดงว่าลูกคูไม่กินเหล้าทีอ่ะ แต่ลูกคูนั่งที่โต๊ะนะยิงยังนะโบนี้ไม่ใช่ขี้เมาไม่กินเหล้านะโบนี้ดูแต่กัญชาทำไมเออแรงเอาเลยแต่ เออ แต่แต่คุณได้ไปเล่นกันในดงกัญชาไม่จะได้เล่นดีเดี๋ยวมือจับกับมือกองจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บไม้กันไป อะไรอ่ะ กองคาดเห็นปะ กองนั่งที่โตมีครบและถอมมือ ถอมติดถอม นาติด ติดการพนัน ใครอะติดการพนันไหนนั่งติดการพนัน กาวบอยดัมมิ่ง มือปีกันมือปีปลายตอง ติดกัญชาติดกาแคว ติดนี่ติดนี่ยันมือกีตาร์ จึงมีอยู่มือหนึ่งกูไม่บอกว่าใครติด ใครว่าติดอะไรวะว่าติด ไปไหนน้องป้า พอละแต่ เขาได้เกลียดตัวเดียว ถ้าพนังเดียวว่าไปเอาเหล้ามาให้กินนะวันนี้ว่าลีใจพบเผืองเลยพบนั่งอะไรผ่องซิ่งไง ฮะผ่องซิ่งเนี่ยผ่องซิ่งเนี่ย ผมเผืองกันเลยเผืองกันเลย เออไปเอาเหล้ามาไปไปข้อจากผ่องซิ่ง แค่ค่อยเลยจากผ่องซิ่งอ่ะมันยังเที่ยวข้อเราอยู่เลยอ่ะเออไป ไอ้เจงกูนึกเป็นการออกแล้ว เป็นการอะไรเป็นการหม่อมลาวจีนนั่น แผนการอะไรนะครับพี่หนุ่ย หม่อมลาวจีนครับ พี่น้องสังเกตไหมกุญแจห้องกั้งมันแกว้งอยู่แก่เอว ถึงทีนี้พอเราหม่อมเหล้าให้มันเมาใช่ไหม พอมันเมาเจ็ดผีจะเป็นคนลวงมือไปตั้งลุกลงงั้นเนี่ย ตึงกูไปตึงลวงเอาไอ้กุญแจที่มันเน็บไปกับเอวเคยกุญแจ ออกกันไปแม็ด แต่จีนนั้นนะเราช่วยกันอุ้มจีนนั้นป้าก้าไปกั้งไว้ในร่างกันนะ เรายับแจได้เลยเราหนีกันไปหมด แล้วพรุ่งนี้เวลาที่ เขาจะพาพวกเราไปประหารไม่พบเราพบแต่ คนจีนคนนั้นแหละเขาก็ประหารจีนนั่นแหละบอกมันละเลยในหน้าที่ นี่หมายความว่าวันนี้มึงวางแผน วางแผนให้จีนรับคอเต้นเราอ่า หัวใจมึงทำด้วยอะไรหน่อย ใช่มึงไม่คิดมั้งว่าจีนนั้นเขามีลูกมีเมีย แต่ถ้าเขาถูกประหารชีวิตเขาตายอ่ะครอบครัวเขาเคยรับผิดชอบอ่ะ เรื่องมันนั่นเนี่ยไม่เขียวไม่ได้ มึงต้องทำตัวมีความรับผิดชอบต่อสังคม มึงต้องตึกถึงใจเขาใจเรา คนเราอุบาทได้แต่อย่าให้เดือดร้อนคนอื่น มึงไม่ได้นะหนุ่ยมึงไปเตียวจับให้จีนมาติดร่างแทนเราให้จีนมาเตียวตายแต่เรามึงอุบาทแต่มึงงั้น ตกลงมึงไม่ปล่อยปล่อยนะเออเห็นไหมเหลียวด่ากูเกิดตาย นู่มาเร็วนู่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไอ้ลา เฮ้ เนี่ยเรา เอามาเร็วนะโคมาเร็วเร็วเดียว นี่ไอ้นี่ดีว่าเป็นในล่างนะถ้าเป็นในวังนะคิงไม่ได้ พอเจ้าวักเขาไม่ชอบนะกินเหล้าดีวักเว้งอ่ะความกินเหล้าศิลปินนี่ความกินเหล้าเพีย นะแต่ว่าวันนี้นี่ถือว่าในล่างนี่ไม่ใช่ในวัก กินอะไรเอามาให้เลียวอ่ะ กินไม่ได้ครับ คือมันต้องมีประธาน ทีนี้ประธานในครั้งนี้คือคุณนะครับคุณเป็นประธานพวกเรา ถ้าว่าคุณเป็นหัวหน้าพวกเรากับคุณเป็นผู้คุมถ้าเรากินก้อนน่าเกลียดแหละ ไม่ความว่าเพื่อนี่ไม่ความว่าเพื่อว่าดีเร่งนี่ เดี๋ยวคุณกินมันเป็นเกียรตินะครับพวกเราตะกี้นะครับ นิดเดียวนี่ครับ ไม่ได้นะว่าอยู่ในคณะปฏิบัติหน้าที่นะ ทูตสั่งใหญ่แต่ห้องนี้ ไม่พลื้อเลยอ่ะเราไม่เล่นเกิดจีเล่งแล้ว เฮ็ดเดียวนี่กับจิบจิบนี่ เออเดี๋ยวผมเปิดดุดนายก็ได้ครับ แฮเรื่องนี้คุณจิบนี่กับจิบ ว่ากินมาไม่ได้เพราะว่าไม่ค่อยเป็นคนชอบไอ้เรื่องของยาเมาเลยตรงนี้นะว่าไม่คิงนะ ว่าจิบจิบได้นี่กินเป็นเคียก หลังที่ว่าดมก็เมาเร็วนะแล้วนะว่าคิงไม่ลายนะว่าเดี๋ยวว่าจะจิบจิบนะนี่ถือว่าเป็นคงกันเองว่าถือว่าเป็นการให้เกียรติฮะว่าจิบจิบนะว่าคิงได้ไม่มากนะว่าจิบจิบว่าจิบจิบ โอ้จิบจิบไปครึ่งกลมแล้ว เฮ้ย เจ้า วัดเว้งนี่เคยย้ายวะอืม ไม่เมาเลยนักเลงดู เฮ้ย กินเหล้าเนี่ยว่ากินมาไม่ได้ว่ากินเมาเนี่ยกินมาเนี่ยว่าจิบจิบ ว่าจิบจิบ โอ้ เฮ้ยเลยเลยทางนี้ เห็นไหมเมาลงมุมแล้ว เพราะว่ามีความสุขนะร้องเพลงให้ว่าฟังสักเพลงดี อยากฟังเพลงได้ในร่างร้องได้ให้ล่ะใครจะมาเย้ยว่าว่านะว่าหนูอยากนะลองไปเลยลองเพลงไปเลย จีกวางเพลงเลยจะให้ชุลาลองได้มา ลองได้นะ แต่เพลงนี้ของอาจารย์เคยมาที่วันน้ำต้องโหกันเด็ดคุณช่วยโหนะผู้คุมนะไล่บายบายเอาตรงที่มาเลยจะให้ชุลาอ่ะ